ครับผม สวัสดียามมื้อแลงครับผม บอกกับกล้อง สวัสดีครับผม น้ำขึ้นมากๆ เลยครับ ฤดูน้ำหลากขึ้น ฝนตก ครับผม มื้อนี้สิพามา ให้มาเบิ่งใหญ่ภูยามลอบครับผม เดี๋ยว ครับ เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ ครับผม พาใหญ่ภูมายามลอบ บ่แม่นพาใหญ่ภูมายามลอบ ใหญ่ภูพามายามลอบ อยู่ไส
เน่าหลังตายก็โดนแล้วล่ะ กินหนีกันอยู่สามเสือ
ไส
พูน
มาฆ่าไว้หยังนี้
เขาเจ้าฆ่าแตะโดนแล้ว
โอ้ย
ได้มากคน
ครับผม ดูน้ำหลากครับ ยามลอบครับผม จนเหม็น ตายไปน่ะ เฮ็ดจนเน่า
ไปเรื่อยของมัน มันบ่ล่ะ มันตอนไป
ผมเบิ่งหลังลอบครับ แล้ว
ถือยางหรือมันคง
น้ำหลากครับ มันเป็นทางน้ำไหลไป ใส่ลอบไปครับ ผมพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงยามลอบครับผม เดี๋ยว บอกกับกล้อง
โอ้ บอกกับกล้องบ่
แม่น
นี่เฮาเปิดมันก็ออกไปเองบ่
แม่น
ตกใส่น้ำซะล่ะ
นี่เบิ่งดูเอา
นี่ของอื่นสิได้ลอบนี่ว่าเอาเลยแก๊สมาใส่เอา
โอ้ย วางซั่น
บ่งั้นน้ำบกมันสิลักลอบ
โอ้
ถ้าฝาเสียบไว้
ปลามันขึ้นข้างบ่เนี่ย มันบ่ได้ขึ้นกลางติ
น้ำมันขึ้นมันยวด น้ำมันไหลขึ้น
โอ้ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมา มันสิลงไปเบิ่งใกล้ๆ อุ้ย ถืกบ่
ขึ้นมายังสิฮู้ว่าถืกบ่ถืก
เหม็น <laughs> ตายแล้ว
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว นี่ดิ ขึ้นถืกบ่
บ่ถืก บ่ถืกดอก น้ำบกแล้ว ว่าแต่นั่นล่ะ
เออ
น้ำบกกะบาน บกแล้ว โอ้ย ใส่กล้อง
ย่อขึ้นมึงดู นั่นดิ
เอามา เอาคู่กับขึ้นมา
ครับผม ได้ผลครับ เนี่ยของแท้ครับผม
ก้อยบ่บาน
ฮะ
ก้อยบ่
ก้อยกับก้อยที่ละ เอา จัด นี่ปลาสดๆ ขึ้นจากลอบครับผม โอ้ มันก็แม่นอีหลีเนาะ เอา บ่ได้ เอา คักบ่ มีแต่อีไทยล้วนๆ บัดนี้ นี่ผู้ นี่
ไปใส่วะ
ขึ้นมาอีกสักนิด ตัวงามวะ
ไปบ่เล่นก็เทียนรอบ
เล่นกับเซียนลอบ เล่นกับไผบ่เล่น
เล่นไม่ยามเนี่ยนี่
ใส่บ่มันหรอกได้ยามมัน
ก้อยได้บาน
ฮะ
ก้อยได้
ก้อยกับก้อยที่ละเอา นี่
ก็หูมา
นี่เด้ เอา
ตั้งดี ความผู้ความลงน้ำเด้
ยังบ่ลงดอก เบิ่งผลงานครับผม เบิ่งผลงานครับ
คู่
เครื่องคุยังบ่ เบิ่งผลงาน เบิ่งผลงาน โอ้ บ่ได้ไม้กันสั่นมา
ไม้หยังก็บัด
ไม้กันสั่น
เนี่ย เดี๋ยว
โอ้ นี่
เอามันโดดออก มันแกนที่
โอ้ พอดีก้อยเลยตัวนี้ เมียด โอ้ เต็มรอบเลยวะ เครื่องคู่เลยเทียเดียว ครับผม ปลาสดๆ นี่
ไป จับออก เอาของโชว์ทักไว้ ปิดไว้ โชว์ไว้กันเนาะ
เอามา
เออ ขึ้นไปเอาลง
ครับผม
เออ
นี่
ได้มันโดดออก เอา หน้าของเขาเนี่ย
เอาไว้ใส่ ง่าจะเอาไว้ใส่
นี่บ่
เจ้าคือเสียบไว้พุ่น เสียบไป
บ่ ปิดมันนี่ไหม ปิดไปใส่ มันของที่นั่นบ่
บ่มีนะ โอ้ อยู่พี่
ว่ามันก็จะมีหลายแต่ปลา ว่าละได้มาเนี่ย
มันก็บ่หน่อยดิ เอาพุ่นน่ะ
ใส่มันดู ยงมันดู
พุ่นน่ะ
3-4 โลจังซี่
เออ
ปิดไว้
เอาปิดไว้
เอาใส่ เดี๋ยว ใส่พยายามทั้งนั้นก็ขึ้นไป
เดี๋ยวมันมีอีกอันนึงครับพุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตาผู้เป็นคนดึงขึ้นมาครับ
เดี๋ยวออกโทรศัพท์
เดี๋ยวจะให้ตาผู้ดึงขึ้นมาให้ส้มอีกครับ ดึงอันเดียว ดึงอยู่หม่องนี้ ตาผู้ดึงอยู่หม่องนี้อันนึงครับ อยู่ เดี๋ยวสิดึงอันที่สองอยู่หม่องนั้นนะครับ ผลงานตาผู้ตามที่เห็นนี่แหละ
บานเอาไปเจอโทรศัพท์ ออกไปเบิดติบานมาเนี่ย
ออกไปหมดแล้ว
ว้าย
เดี๋ยวรอลุ้น รอลุ้นหลังนั่น
ใส่หลังนี้ก่อน
เออ ใส่ เดี๋ยวให้ตาภูเพิ่นใส่หลังนั่นก่อนเด้อครับ แป๊บนึงครับ
ใส่ บ่ใส่หลังนี้มันสิลุ้นถึงมื้ออื่น
เดี๋ยวก็มื้ออื่นเฮาสิมารอลุ้นอีก แต่ว่าผมก็สิบ่ได้มาถ่ายดอก ผมยากเวียกยากงาน เอาให้ชมยามแลงส่ำนี้ก่อน ให้ตาภูใส่หลังนั้นไว้ก่อน
จ้า ใส่ ใส่ซีโร่นะ
เรียบร้อย เฮ็ดเป็นเหือไว้บัดนี้ มื้ออื่นเช้ามายามใหม่
หมู่เขามายามเขาก็เฮ็ดมาให้คือเก่านั่นล่ะ มันเขามายามเราเสียงมา มากินเหล้า ไม่เหรอ นะ เดี๋ยวกู
ไป ครับผม เดี๋ยวให้ตาภูไปยกอันพุ้นขึ้นเบิ่งอีกครับ อันสุดท้าย นี่ยามแล้ว เฮ็ดไว้คือเก่าแล้ว ย่างข้ามน้ำก่อน โอ้ อันนี้คือมิดๆ ว่าว คือมิดๆ ฮะ
มันดิ้นอยู่บ่นี่
บ่ได้ล่ะ นี่ก็เป็น นะครับ มักโซ่เบิ่งดู หน้าน้ำไหล น้ำหลาก บ่แม่นน้ำแหลก
แล้ว
น้ำสิลงใหม่ละ นี่ รอลุ้นครับ รอลุ้น เอาบ่เอา ดิ้นบ่ มิดซีรีอยู่วะ <laughs> คือมิดจังซี่ นี่ครับ นี่ โอ้ ย่อแล้ว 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 รอลุ้นบัดทีนี้ มิดอิ่มซิม โอ้ มีคือกันนั่นล่ะ อันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวสิเทให้เบิ่ง
หลังนี้ก็
อันนี้ ถืกหน่อยกว่าอันนั้นว่าเอา
หลังนึงเด้ น้ำเขาหลังนั้นเนาะ
นะครับ เขาหลังพุ่นหลายกว่า หลังนี้ได้อยู่ประมาณสองหีบ เดี๋ยวให้ตะปูเทกันครับ เอ้ย เอาละ ยามสองอันได้เลี้ยวเลี้ยงแล้ว ได้หลายอยู่เด้อเหรอ นี่เด้ เอาตั้งของลุ่มดิ เพียอันเดียว ได้เครื่องคุ เนี่ย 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 หมดแล้ว หมดแล้วครับ ดี
นี่ก็เยอะ โอ้ ได้หลายอยู่บ้านเนาะ
ได้หลายอยู่ ยามสองอัน
เดี๋ยว เดี๋ยว มันมีหมู่นะ คือว่า
โอ้ย ได้แล้ว พอแล้ว ยามสองรอบ อย่างรอบ อุ้ย อุ้ย ครับ เอ้ย เอา ผมนี่ละ ผลงานก็ได้ส่ำนี้แหละครับ เอา มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่
หลายมาหาเอา
เออ <laughs> อยากได้หลายมาหาเอา ครับผม มื้อหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ